ค่ะ เจ เค โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสร้างเองไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ บ้านชั้นเดียว พร้อมที่จอดรถกว้างๆ จอดได้ สองสาม คันเลยทีเดียวนะคะ อยู่ติดตลาดนัดทางรถไฟหินเพลิงบางพระ อยู่ใกล้กับถนนสุขุมวิทศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ราคา สามล้านแปดแสนบาท ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะ ฟรีค่าโอนค่ะ พร้อมรั้วไว้เรียบร้อยค่ะทุกท่านมีความเป็นส่วนตัว มีพื้นที่เหลือๆ สามารถปลูกต้นไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับกันได้สบายเลยทีเดียวนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวอยู่บนที่ดินขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางวา ตัวบ้านมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องครัวค่ะ ด้านหน้าบ้านติดถนนลาดยาง เดินทางสะดวก สัญจรไปมาสะดวกสบายนะคะ ทำเลดีๆด้วยค่ะ มีเพื่อนบ้านมากมาย สามารถเปิดกิจการค้าขายหน้าบ้านได้ด้วยนะคะ บ้านสร้างเองไม่มีค่าส่วนกลางค่ะทุกท่าน สามล้านแปดแสนบาท มีบริการเช็คเครดิตยื่นกู้ให้ และมีบริการดูแลจนถึงวันโอนเลยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป กรณีนัดชม นัดล่วงหน้า หนึ่ง วันก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อความสะดวกค่ะ สนใจเน้นโทรค่ะทุกท่าน สำหรับวันนี้ เจ เค โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ